สวยสร้างเรื่องอีก นักวิ่งดังยื่นเหรียญให้ลิซ่าถึงหน้าเวที สุดประทับใจเปิดนาทีนักวิ่งรอบโลกแฟนคลับแบล็คพิงค์เอาเหรียญล้ำค่าที่สุดของการวิ่งมาราธอน Six Star Finisher ไปมอบให้ลิซ่าเป็นของขวัญถึงหน้าเวที ลิซ่าเห็นแล้วดีใจหยิบมาคล้องคอทันที โดยคุณนินอยนักวิ่งเจ้าของเหรียญเผยว่าได้ไปวิ่งมาราธอนมาแล้วทั้งโลกและได้เหรียญที่ล้ำค่าที่สุดของคนวิ่งมาราธอนอย่าง Six Star Finisher เมื่อได้มาก็มอบให้ลิซ่า ลิซ่าเองก็รู้ว่ามันคือเหรียญอะไร พอได้รับน้องก็แสดงความยินดีและร้อง oh my God โดยเหรียญแรกของคุณนินอยนั้นใช้เวลานานกว่าจะครบสมบูรณ์โดยเริ่มตั้งแต่ปี 2019 ที่วิ่งในเบอร์ลินชิคาโกนิวยอร์กแต่แล้วก็ต้องมาหยุดเพราะโควิดและในปี 2023 เขาก็เก็บเพิ่มอีก 3 เหรียญโตเกียวบอสตันลอนดอนใช้เวลารวมทั้งสิ้น 3 ปี 6 เดือน เรียกว่าเป็นที่สุดแฟนบอยคนหนึ่งของลิซ่าและสี่สาวแบล็คพิงค์เลยทีเดียว